ช่องจูจูหกสามเก้าห้าแนวทางเลขเด็ดสวัสดีค่ะ แอดก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้เราก็มาพบกับแนวทางหวยฮานอยกันอีกเช่นเคยนะคะ แนวทางฮานอยของแอดก็จะมีด้วยกันทั้งหมดสองสูตรนะคะ มีสูตรที่หนึ่งเน้นวิ่งรูดตัวเจาะ สูตรที่สองเน้นชุดวินค่ะ เราก็ก่อนจะมาดูแนวทางสูตรที่หนึ่งกันนะคะ ก็ขอย้อนไปดูแนวทางสูตรที่หนึ่งของเมื่อวานกันก่อน พร้อมกับผลการออกรางวัลหวยฮานอยทั้งสามนะคะ ว่าออกอะไรกันบ้างนะคะ เมื่อวานนะคะ เน้นวิ่งรูดเด่นห้ารองหกค่ะ ผลฮานอยพิเศษสามตัวบนออกสองเก้าห้าล่างออกเก้าเก้าค่ะ ก็มาแล้วนะคะตัว ตัววิ่งเข้าห้านะคะ มาวิ่งตัวเด่น อ่านี้เราก็มาดูเลขเจาะกันนะคะเก้าห้ามีหรือเปล่า ไม่มีนะคะ แอดไม่ได้เจาะเก้าห้าเนาะ ก็ท่านใดได้รูดก็เข้าเช่นกันค่ะ เท่ากับเข้าวิ่งรูดนะคะ ส่วนล่างออกเก้าเก้าไม่เข้านะคะฮานอยปกติสองตัวบนออกสองเก้าห้าล่างออกหนึ่งสอง ออก รู้สึกจะออกซ้ำกันนะคะเนี่ย ออกเลขเดียวกันเลย ก็เหมือนกันค่ะ เข้าวิ่งห้าตัวเด่น แล้วก็เข้ารูดนะคะ หนึ่งสองไม่เข้านะฮานอยสุดท้ายฮานอย วี พี ค่ะสามตัวบนออกศูนย์ สาม ห้าล่างออกสี่ แปด มาห้าอยู่หลักหน่วยนะคะ เข้าวิ่งเช่นกันค่ะ วิ่งห้าตัวเด่น อ่ะดูเลขเจาะนะคะสามห้ามีไหม เข้าตัวกลับนะคะห้าสามตัวเด่นนะคะเข้านะคะ ถ้าท่านผู้ชมท่านใด รูดก็เข้าเช่นกันค่ะ ทีนี้ตัวเน้นที่แอดชอบก็เข้าเช่นกัน นี่นะคะ ชอบห้าสามเข้านะคะ สรุปแล้วนะคะ ชุดสูตรที่หนึ่งเน้นวิ่งรูดตัวเจาะนะคะ ก็เข้าวิ่งตัวเด่นคือห้ามาตัวเดียวค่ะ แล้วก็เข้าเลขเจาะฮานอย วี พี ออกตัวกลับสามห้านี้นะคะ แล้วก็เข้าวิ่งรูดฮานอยพิเศษกับฮานอยปกติมาบนค่ะเก้าห้า ออกเลขซ้ำกันนะคะเนี่ย โอเค สูตรนี้ก็ยังเดินดีอยู่นะคะ อย่างที่แอดบอกเน้นวิ่งรูดเนี่ย หัวใจหลักนะคะ เน้นวิ่งรูดนะคะ ยังไงก็ผิดถูกก็ขออภัยด้วยนะคะ ขอแสดงความยินดีกับท่านผู้โชคดีด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูแนวทางหวยฮานอยสูตรหนึ่งของวันนี้กันต่อเลยนะคะ มารับชมแนวทางหวยฮานอยของวันนี้กันต่อเลยนะคะ งวดวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ สูตรที่หนึ่งนะคะ เน้นวิ่งรูดตัวเจาะนะคะ เรามาดูกันนะคะ ว่าเลขเด็ดมีอะไรบ้างนะคะแนวทางหวยฮานอยวันนี้นะคะ สูตรหนึ่งนะคะ เน้นวิ่งรูดเด่นสองรองศูนย์นะคะ ชุดเจาะแอดก็จะจับเพียงแค่เก้าชุดเท่านั้นนะคะ ให้เหลือน้อยลงเนาะ ปกติจาก สิบสอง ชุดนะคะ แอดก็จะเอาแค่ตัวเด่นสามชุด ตัวรองสามและตัวกันสามนะคะ ทีนี้ แอดก็จะเน้นแค่ คือหัวใจหลักของแอดเนี่ยคือมันจะเน้นรูด เน้นวิ่งรูดอยู่แล้วค่ะแอดก็เลยจะเหลือเลขเจาะเพียงแค่เก้าชุดเท่านั้นนะคะ อ่ะ ตัวเด่นนะคะ มีเลขอะไรบ้างมาดูกันค่ะ มี สองศูนย์ สองหนึ่ง และ สองสาม ค่ะ ตัวรองนะคะ มี ศูนย์สี่ ศูนย์หก และ ศูนย์เก้า ค่ะ ส่วนตัวกันนะคะ มี สองสี่ สองเก้า และ ศูนย์หนึ่ง ค่ะ มีทั้งหมด เก้า ชุดนะคะ ถ้าท่านผู้ชมชอบก็ตามนี้เลยค่ะทีนี้แอดจะเน้นตัวที่ชอบเพียงแค่ สี่ ชุดเท่านั้นนะคะ จาก เก้า ชุดที่เจาะนี้นะคะ อันนี้ตัวที่แอดชอบเป็นพิเศษนะคะ มีสี่ชุดนะ แอดชอบ สองศูนย์ สองสาม ศูนย์สี่ และ ศูนย์เก้า ค่ะ ก็ ชุด สี่ ชุดนี้เป็นการชอบพิเศษชอบส่วนตัวของแอดนะคะ ไม่เกี่ยวกับผลการออกนะ ถ้าท่านผู้ชมชอบเลขน้อยชุดก็ตามนี้นะคะ ตามแอดได้เลยนะ ถ้าไม่ชอบชอบเลขเจาะเก้าตัวก็ตามนี้ หรือ ใครสายวิ่งสายรูดตามนี้เลยค่ะ วิ่งสอง รูดสอง วิ่งศูนย์ รูดศูนย์ ตามนี้เลยนะคะ นี่คือแนวทางสูตรที่หนึ่ง เน้นวิ่งรูดตัวเจาะทั้งเก้าชุดนี้นะคะ ก็ เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ แนวทางหวยฮานอยทั้งสามฮานอยนะคะ คือฮานอยพิเศษ ฮานอยปกติและฮานอย วี ไอ พี ค่ะ เลขก็มีเข้ามีหลุดกันได้นะคะ ผิดถูกแอดก็ขออภัยล่วงหน้าไว้ด้วยนะคะ ควรใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยทุกครั้งเด้อ ก็ ยังไงก็ถ้าท่านผู้ชมท่านใดชอบคลิปนี้นะคะ ชอบสูตรที่หนึ่งของแอดนะคะ แอดรบกวนด้วยนะคะ ช่วยฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันด้วยนะคะ แล้วก็ หากท่านผู้ชมท่านใดที่ยังไม่เคย กดติดตามช่องของแอดเลยนะคะ รบกวนฝากกดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยค่ะ เวลาแอด มีคลิปลงใหม่ๆเนี่ยจะได้ไม่พลาดการรับชมนะคะ ยังไงก็ฝากช่องด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวเรา เอ่อมารับชมแนวทางหวยฮานอยสูตรที่สองในคลิปต่อไปกันนะคะ วันนี้ก็ขอตัวเพียงเท่านี้เนาะ ก็ผิดถูกก็ขออภัยนะคะ เย็นนี้เราก็มาลุ้นกันเนาะว่าแนวทางสูตรที่หนึ่งเนี่ย จะปังอีกไหมคะอ่าและสูตรที่สองก็สูตรในคลิปต่อไปด้วยนะคะ ก็ยังไงตามไปชมคลิปที่สองสูตรที่สองกันต่อเลยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและติดตามช่องของแอดด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ